ประชาสัมพันธ์กันด้วยพรุ่งนี้อธัธยะมาเปิดเผยคดีน้องชมพู่นะครับมีความคืบหน้าเปิดเผยคด,ด,ดีพาผู้ต้องหาหลบหนีนะคดีลุงพลนะผู้ต้องหาทั้งหมดหกห้าคนพาพาคดีพาลุงพลหลบหนีนะครับที่อธัธยาไปแจ้งความว่าจะเป็นการหลบหนีหรือไม่อธัธยาจะมาอธิบายฉากๆากเลยว่าพยานหลักฐานม,นมันมัดนั่นเพียงใดเอาผิดผู้ต้องหาทั้งห้าคนได้หรือไม่ มาฟังจากปากของอัจฉริยะนะครับอย่าไปฟังจากปากของคนอื่นคนอื่นก็พูดจาเย่ะเย้ยถากถางอัจฉริยะไม่ได้จบกฎหมายเป็นแค่ทะนะนะความรู้เท่าหางอืงนนะจะเอาพวกคูเข้าคุกได้หรือจะมีปัญญาหรือนะระวังจะถูกดำเนินคดีกับข้อหาแจ้งความเท็จนะครับนะ เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงในการไปแจ้งความจับกลุ่มบุคคลห้าคนที่พาลุงพลหลบหนีเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าพาไปมอบตัวเพียงแต่พาไกลไปหน่อยนีน่นะไกลจากบ้านไปแค่700กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็จะมีการดำเนินคดีกับกัณฑิยะฟังอัจฉยะเขาพูดพรุ่งนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงเขาจะอธิบายให้ชัดเจนเลยว่าคดีนี้เขามั่นใจในพยานหลักฐานของของคุณอัจฉิยะและมั่นใจตำรวจว่า จะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้อันนี้เป็นความเข้าใจของเขานะส่วนฝ่ายผู้ต้องหาก็มั่นใจว่าเขาจะรอดก็ดูครับเดี๋ยวดูนะครับคดีกกกคดีพาผู้ต้องหาหลบหนีผมฝากเป็นข้อคิดสั้นๆนะผมฝากเป็นข้อคิดนะผู้ต้องหานะถ้ามีเล์เหลี่ยมเยอะนะมีเทคนิคเยอะตำรวจเขาก็ต้องรู้ว่า ผู้ต้องหาพวกนี้ไม่ใช่ผู้ตัอหาแบบทั่วๆไปเป็นพวกที่มีเล่เหลี่ยมเยอะเพราะฉะนั้นเหลี่ยมมันก็เจอเหลี่ยมตำรวจเขาบอกเหลี่ยมมันก็เจอเหลี่ยมเหลี่ยมมากๆก็กคือกลมเลยเขารู้ว่าคนพวกนี้มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีนะมีเล่มีเหลี่ยมตำรวจเขาไม่โง่แล้วครับนะถ้าเขาไม่มั่นใจในพยานหลักฐานในการที่จะเอาผิดผู้ต้องหาพาลุพลหลบหนีเนี่ย เขาคงหนึ่งไม่รับคำร้องทุกข์และก็คงจะไม่ออกหมายเรียกเพราะมันเป็นหน้าตาของตำรวจคดีนี้เขารวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเป็นเวลานานเขารู้กลุ่มผู้คนพวกนี้มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีช่องเล็กช่องน้อยเขาปิดช่องหมดไม่มีแทบจะมแมลงวันจะหลบหนีไปได้นะกลุ่มผู้ต้องหาบางคนเป็นคนมีเล่มีมเหลี่ยมพูดชัดเจนว่มา,ม,ามัน นะผมใช้เหลี่ยมนะคนเหล่านี้ระวังนะครับเขารู้ว่าพวกผู้ต้องหาบางคนมีเล่มีมเหลี่ยมตำรวจเขาก็รู้อยู่แล้วแผนซ้อนแผนเนี่นะคุณแผนสูงตำรวจก็แผนสูงนะไม่ต้องวงครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาทำงานเต็มที่แล้วเขาก็จะออกหมายเรียกแล้วเสร็จแล้วก็ดูันต่อไปว่าสุดท้ายคนเหล่านี้จะติดคุกหรือไม่ นะเดี๋ยวให้อธิยะเข้ามาพูดพรุ่งนี้เขาจะอธิบายเลยว่าหลักฐานมันมัดแน่นยังไงนะบางครับบางคนบอกโอ้ยไม่มีความผิดนะพาลุงพลไปมอบตัวจะผิดได้ยังไงมันเป็นนะพาไปมอบตัวบ้าหรือเปล่าแจ้งความแบบนี้แจ้งความเท็จกันแกล้งเขาใช่ไหมนะนะอ่านะอธิยะจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะอย่างไรผมคงไม่ต้องพูดเองพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงแล้วเขาจะมาแฉคดีสำคัญสำคัญหนึ่งทุ่มตรงไม่ว่าคดีสากรของจัน คดีตำรวจนะรีดถ่ายตำรวจด้วยกันคดีอะไรต่างๆอัจฉริยะจะมาแฉพวกนี้หนึ่งทุ่มตรงรับรองว่าหนังสงครามแนะ่นะครับแล้วก็ความคืบหน้าในการที่จะดำเนินคดีกับทนายความคนหนึ่งอัจฉริยะก็จะมาแฉะนะครับว่าจะสามารถดำเนินคดีกับทนายที่มีเล่เหลี่ยมสูงได้หรือไม่นะเพราะว่า ทนายที่คุณอัจิยะดำเนินคดีเนี่ยเขาชอบหัวเราะเวลาถูกดำเนินคดีก็จะหัวเราะผมขำถูกแจ้งความขำถูกดำเนินคดีมาตารา102ขำอัจฉริยะจะมาอธิบายว่าทำไมทนายความคนหนึ่งที่ทนายที่อัจฉริยะไปดำเนินคดีคดีเกี่ยวกับมาตารา102คดียาเสพติด คนะดีพาผู้ต้องหาหลบหนีทําไมเขาถึงขำนะครับนะพรุ่งนี้แหละครับอาจฉริาะจะมาชี้แจงครับแต่สําหรับผมนะครับทนายความคนไหนที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีถ้าถูกดาเนินคดียาเสพติดนะคดีมาตาร้อยทัสองคดีปลอเมเอกสารคดีนําสืบเท็จช่วยผู้ต้องหาหลบหนีคดีพวกนี้เป็นคดีที่มีโทษรุนแรงการขำนี่คืออะไรเครียดหนักจนเก็บทรงไม่อยู่ก็เลยไม่รู้ทำหาอะไรขำแม่งทัานเลย ว่าแล้วก็เป็นไงก็เลยขำนะมันมันคือสติมันหลุดเนี่ยมันไม่มีทนายความคนไหนแล้วครับมีความรู้ทางกฎหมายแล้วถูกดำเนินคดีขนาดผมถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทผมยังขำไม่ออกเลยเราก็ต้องไปสู้คดีต้องหาทางจะมาขำได้ไงถูกดำเนินคดีแล้วนี่ถูกดำเนินคดีอะไรครับก็หาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมนำสืบเทสระในคดีอะไรยาเสพติดซึ่งมีโทษประหารชีวิต และอนำสืบเท็จพวกนี้โทษจำคุกสิบห้าปีขั้นต่ำหนึ่งปีจะขำยังไงการขำนี่คือมันเครียดตรงนี้เครียดยังไงแล้วไหว้พระก็แล้วเสียงเซมซีก็แล้วเอาเงินไปทําบุญรวมตัวกันเอาเงินไปทําบุญทอดผ้าป่าก็แล้วอ่าลงไปนั่งเรือในทะเลก็แล้วถ่ายภาพเก๊กหลอก็แล้วนะไปถ่ายรูปคู่ดูโอลิ่ลมแม่น้ําก็แล้ว เป็นไงยังไม่หายเครียดเพราะนั้นเป็นไงอัดคลิปนะครับแล้วก็หัวเราะแม่งเลยเพราะอะไรเพราะแม่งใกล้บ้าแล้วใกล้บ้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทนายความคนหนึ่งนะครับที่ถูกคุณอาชญะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องปลอมเรื่องใช้แล้วก็เรื่องนำสืบเทจเนี่ยโอ้ไอที่ไอที่หัวเราะบอกโอ้โหถูกดำเนินคดีข้อหาพาไม่ต้องหาหลบหนีและขำ <laughs> แสดงเวาลาเครียดจัด มันเครียดจับเครียดจนไม่รู้ทำไงขำแม่งก็ดีกว่านะแล้วก็บอกว่าเออพอรู้ว่าคุณอาทิยไปแจ้งความแล้วรู้สึกไงครับรู้สึกขำมันจะขำได้ไงถ้าเกิดผมโดนเนี่ยแจ้งความจับเนี่ยข้อหาเนี่ยนะาพาผู้ต้องหาหลบหนีเนี่ยแล้วแล้วผู้ต้องหาคนสําคัญคือลุงพลเนี่ยเป็นผมผมเครียดตจหาผมขำไม่ออกหรอกการขำนี่แสดงว่าเครียดมากคือเครียดจนไม่รู้ทาไงก็ขำแม่งซะเออนะครับไม่มีใครหรอกครับ ถ้าเป็นคนที่มีถ้าสุขภาพจิตด,ดีนะนะครับถ้าสุขภาพจิตด,ดีไม่มีใครละครับถูกดำเนินคดีแบบนี้แล้วแล้วมันจะเป็นเรื่องขำเรื่องตลกนะนะไม่ใช่ถูกดำเนินคดีแล้วก็แบบไม่มีปัญหานะจ๊ะอืมอะไรต่างๆเนี้ยไม่รู้สึกวิตกกังวลเลยนะจ๊ะคดีไม่ซับซ้อนนะจ๊ะอืมอืมคดีง่ายๆสบายไม่เข้าข้อกฎหมายเลยนะจ๊ะอืมไม่มีหรอครับ นีคุณโดนตำรวจสั่งฟ้องโดนสารออกหมายจับพาไปส่งนายการเป็นคดียาเสพติดเป็นคดีที่เกี่ยวกับกระบวนการยุตธรรมเนี่ยโอ้โหโทษมันสิบหปีในแต่ละคดีเนี่ยมันไม,ม่มีใครขำเรอมันเรียดเเรียดตไตหาแล้วการที่ขำแล้วก็ทำเป็นคลิปมานี่ก็คืออะไรหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองเครียดมากเครียดจนเก็บทรงไม่อยู่อะ นะดูหน้าดูตาราศีแล้วมันแย่ไปหมดอะเพราะอะไรเพราะมันเครียดนะครับประสงค์ฟ้องไปที่ศาลนัยการเป็นโจทย์สมมุตินะสมมุติวันหน้ามันมีความเสี่ยงที่ต้องติดคุกกิจรรมไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทอย่างผมที่โดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทปากเสียปากหมาอะไรพวกเนี้ยเออยังขำไม่ค่อยออกเลยนะครับเราก็ต้องไปสู้คดีไปแพ้กอ็อ่ะไโดนปรับโดนอะไรไปก็ว่าไปแต่คดีพวกอ่านำสืบเท็จอย่างเงี้ยมันจะขำยังไงลนะ่ะ โอ้ oh, 15ปีขับไม่ออกนะแล้วถ้าไม่มีมูลสารท่านไม่ออกหมายจับอะนะตำรวจสับมาตำรวจตำรวจสั่งฟ้องอายการสั่งสอบเพิ่มนะจากเดิมมาตา180เพิ่มไป181โทษจำคุกจากเดิม7ปีเพิ่มไป15ปีเงี้ยมันจะขำได้ไงเขาสั่งสอบเพิ่มก็คือเขาฟ้องอยู่แล้วถ้าเขาจะไม่ฟ้องเ็าจะไปสั่งให้สอบเพิ่มแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มทาไมมันแสดงว่าเขาก็ต้องมีโอกาสฟ้อง เยอะเพราะนักขำจะขำออกนักขำไม่ไหวหรอกนะครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณอาจจะยักเข้ามาแล้วพรุ่งนี้เขาจะมาเปิดเปิดใจสิบเก้าในกาเดียเขาแฉทุกเรื่องเขาจะมาบอกเลยว่า,าที่ว่าถูกดำเนินคดีแล้วขำเนี่ยเชื่อผมที่ขำไม่ออกหรอกมันคือเครียดมากคุณดูหน้าตาเดี่ยเวลาที่คนเครียดน,ยนะคุณดูตาเตอเนี่ยดูอะไรต่างๆมันจะแย่เศร้าครนะับเศร้านะ ยิ้มก็ยิ้มแย่ๆขำก็แย่ๆดูหน้าตาหน้าตามันดวงตามันเศร้าลำบากนะแล้วภาพที่จะมาโพสก็ต้องเอาภาพเก่าๆใส่เสื้อลอ่อโชว์หรูอะไรตังเนี้ยนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะนะครับคนดูทางเฟซบุ๊กห้าพันกว่า youtube ก็ใกลๆ 3, 000, ก้ๆสามพันก็ตีสักแปดพันแล้วกันแล้วนะก่ะ i ิ t t o กก็ร้อยเก้าอัจฉริยะสู้ๆนะไม่ต้องห่วงก็แล้วครับ บางคนบอกโอ้นะดูถูเกเหยียดหยามก็ไม่มีความรู้เดี๋ยวพรุ่งนี้สิบเก้านาฬิกามาเขาจัดเต็มนะครับนะเขาจัดเต็มนะครับแล้วใครที่บอกว่าจะไปแจ้งความจับอัจฉริยนะไปเลยครับนะอย่ามาขู่อย่ามาอะไรทางโซเชียลเลยนะถ้าบอกอัจฉริยะแจ้งความเท็จถ้าเจ๋วจริงก็ไปแจ้งไปแจ้งความกลับอัจฉริยนะนี่เจ๋วจริงหรือเปล่า นะไม่ใช่มาพูดขู่ทาง facebook, youtube ไม่ว่าใครนะผมพูดลอยๆนะเพื่อนผมก็ไม่ได้เกรงใจอะไรต่างๆนะเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้แจ้งความเท็จถ้าคุณค,คิดว่าเขาแจ้งความเท็จถ้าคุณก็ต้องไปแจ้งความคุณจะมาพูดทำไมทาง f a c e b o o k นะครับนะถ้ากลัวก็คงไม่มาจัดรายการนะผมสองคนกับชิยะถ้ากลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาทคงไม่มาจัดรายการอเอาแค่นี้สั้นๆชัดเจนนะนะอืมนะครับ อืมนะครับสบายๆนะครับ